น้องคิด
แก่แล้ว
กินข้าวก่อนได้ไหม
เอาเลย กิน
ผมว่าเรากระจายกันไปพุทธพักก่อนไหมฮะ เรากระจายกันไปหาข้าวกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาเมาส์กันอีกทีนึง เดี๋ยวรอน้องยดามาเมาส์ด้วย
ใช่ใช่
เนาะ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 
ฝนตกอ่ะ
ใช่อะสิอุ้ยไม่เจอนานมากนะ
กลับมาแล้วนะ
เธอไปไหนมาเนี่ย
ก็บอกไว้รักษาตัวไงจำได้ไหม
โอ้จริงเหรอแล้วดีขึ้นยัง
ดีแล้วที่บอกว่าไปทำไมผ่าตัดสองรอบ
โอเคแล้วใช่ไหม โอ้ดีแล้วโอ้ไม่เจอเป็นปีอ่ะพี่ว่า
หกปี
หกปี
ตั้งแต่
หกเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่กลับจากญี่ปุ่นที่โอกินาวาจำได้ป่ะ
โหเวลาผ่าน ผ่าน ผ่านไปไวเกินอ่ะหกปีเลยเหรอ
หายยังโอเคใช่ไหม
ก็ยังเดินเหมือนเดิมแต่เนื้องอกก็ยังอยู่ในในร่างกายแต่มันเอาออกไม่ได้แล้วมันติดท่อไต
โอเคโอเคโอเค
แต่ก็มันมันไม่ไม่ปวดเหมือนเดิม
แต่ก็โอเคขึ้นเนอะใช่ไหมถือว่าไปรักษาตัวก็ดีขึ้น
ที่จำได้ไหมที่ไปวิ่งที่ยังทีวีที่ระยองอ่ะที่บอกว่า
จำได้จำได้
เป็นเป็นกล้ามหลังกล้ามเนื้อหลังอักเสบอ่ะ
ฮะ
แล้วมันไม่ใช่หมอตรวจไม่เจอหาไม่เจอ
สุดท้ายคือ
เนื้องอก
ซึ่งตัดไปแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็มันน่าจะไม่กลับมาเป็นอีกเนาะหรือมีสิทธิ์
มันมันมันก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันตัดออกไม่หมด
ซึ่งตัดออกหมดไม่ได้
ไม่ได้จ้ะมันติดไต
ใช่ไม่ได้ มันติดท่อไต
หายไวครับ
คิดถึงมาก
อืมจ๋าน้องยดาน่าจะไปไหว้ไหมเนอะ
น้องคิด
เดี๋ยวมาพร้อมน้องยดาเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
น้องคิดหลานฉันอ่ะเขาชอบเธอมากเลยเขาคลั่งเธอมากเลย
เหรอ โหถือว่าแปลกมากนะ ยุคนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบพีทเนี่ยอาม่าชอบมากเลย ดูโกลเด้นซองทุกวันเลย
<laughs>
ได้ยินอันเนี้ยจนชินอ่ะ เอออันนี้รู้สึกว่าโอเค
อันอันนี้หลานสิบขวบแต่น้ำหนักแต่น้ำหนักเยอะกว่าฉันอีกเจ็ดสิบกว่า
ร้านที่ครัว เหรอ อุ้ยดูแลเรื่องน้ำหนักด้วยนะเด็กอยู่เลย
ปากด่ามหน่อยสิ
ให้ผมด่าเลยเหรอ
ปากดุมาหน่อยสิให้มันลดน้ำหนัก
ตรงนี้ก็คบกันหมดอ่ะ
จะปิดเครื่องกันไม่ทันเลยนะ จะปิดเครื่องกันไม่ทันเลยนะสวัสดี
อุ้ยไหน ไหนไหนแล้วมาหาย่าหน้าขอหวยหน่อยสิ
อย่าแซวหนู อย่าแซวหนู
ไปขอหวยแม่ดีกว่าแม่ก็น่า
คีดคีดมีคนฝากจับสามตัวตรง
แป๊บนึงนะผมขอนึกก่อน
ไม่ไม่ให้คิดเอาไปจับลูกปิงปองจากแม่ย่าให้ไง
เออจับปิงปองให้หน่อยสามตัวตรงกับแม่อะกับย่า
ใช่ ไม่อยากอยากได้เลขน้องเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอ เลขเยอะแล้วใช่ไหม
หนึ่งคือเลขรถเธอ อ่าหนึ่งสามอะไรอะไรคือหนึ่งกับสาม
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าตัวเองตื่น 11โมงครึ่งบ่อย
โอ้
เอาอีกแล้ว
แบบอยู่ๆก็
ย
เวลาตื่นไม่เคยออกเลยลูก
เด้งขึ้นมาเองโดยไม่มีนาฬิกาก็หนึ่งหนึ่งสามแล้วกัน
หนึ่งหนึ่งสาม
เปิ้ลเปิ้ลฝากจำไว้ดิ
มาหวยลาวเย็นนี้ก่อน
แต่มันออกเจ็ดเก้าบ่อยมากเลยป่ะครับ ใช่ป่ะ
ได้สามรอบแล้วค่ะ
เออ ไอทุกครั้งที่ออกก็ไม่เคยจะซื้อ
ได้สาม
อ้าว
ไอครั้งที่ซื้อก็ได้ไม่ออก
รอบแล้ว
ใช่มันมักจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ถ้าซื้อทุกรอบทุกรอบสิเดี๋ยวมันก็ได้เออ
ใช่ไหมไม่ซื้อจะถูกได้ไงเนาะใช่
ใช
่
อยากถูกหวยแต่ไม่ซื้อ
อ๋อ
คิดถึงนะครับทุกคน
คิดถึงเหมือนกัน
เออ
บางคนแบบตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนอ่ะ ใส่ชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยเนาะ
ทำไมเรามาย้อนวัยกัน
อ๋อแต่แต่เราเจอกันเราอยู่ในชุดทำงานอยู่แล้วนี่หมอนุ่มเนาะ
อุ๊ย
โอ๊ย
ฮะฮะบ้าพี่ใส่ชุดนักศึกษามาคิดจำผิดหรือเปล่า
จริงเหรอ ไม่ได้เลยให้น้องมาเจอก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะไปทำเสื้อ
ลาเต้โตมากแล้วอะ
รักคิดมากมากเหมือนกันเลย
ลาเต้
เหรอครับ
โตมากเลย
ไอ้เจ้าน้องแม็กจะสูงกว่าผมแล้วมั้งใช่ไหมน้องแม็กสูงกว่าผมแล้วมั้งตอนเนี้ย
ใช่ใช่
อ่าน้องมาชนะ
ดีมาก
เหมือนน้องมาร์ทไง
น้องมาร์คเป็นนายแล้วอะ
น้องมาร์ท
เรียกเรียกได้ว่าพวกเราเติบโตอย่างมีคุณภาพฮะ
เออ น้องมาร์ทเป็นนายแล้วอ่ะพี่คิด
ก่อนหน้านี้เสียเงินให้เมน ทุกวันนี้เสียภาษีกันแล้วนะฮะ
อ้ายอย่าพูด
ยินดีด้วยนะฮะ คุณเสียภาษีแสดงว่าคุณมีการมีงานทำนะฮะ
เออร้องไห้
ซื้อบัตรคอนลดหย่อนได้ไหมคะ
ซื้ออะไรรถอย่างได้เออ
โอ้โห
ตั๋วตั๋วเครื่องบินรถ
อวยพรเลยอ่ะ
ตั๋วเครื่องบินรถหย่อนได้ไหม
คอนมันเยอะมากจริงๆอ่ะ ใครที่ตามทุกด้อมนะฮะ คุณต้องขิงเลย
อุ้ยดีนะตามด้อมเดียว
ใช่
ตามตาม
ไม่
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นห่วงเงินในกระเป๋ามัมหน่อย
น้องตามน้องก็หมดแล้วอ่ะ
ใช่ จะเป็นห่วงเงินในกระเป๋ามัม
มัมอยู่ไหน
โอ้ยไม่อยู่แซวไม่สนุกเลยอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
เออ
มัมน่าจะไปเอาของให้น้อง
ก็เดี๋ยวจะมีเอ่อคอนเสิร์ตของณนนท์ก่อนเลย
ไปเอาเบอร์เกอร์
แล้วตามมาด้วยอะไร ผมไม่พูดก่อน
L O L เอากัน
เดี๋ยวหลุด spoil
ออฟกันปะออฟกันไหมคะ
เอากัน เบบีไงเบบี
เบบีอ๋อ
Last Twilight ก่อน
เอาเอาทวายไลท์ก่อน
อ๋อลาทไวไล
Last Twilight ก่อน เอาใหม่
อ่ะ
ณนนท์
อ่ะ
ลาทไวไลอ่ะ
Last Twilight แล้วอะไรอีก
เบบี
ออฟกันแล้วอะไรอีก
อ่ะเตนิวเตนิว
L O L
เตนิว แล้วอะไรอีก
อ่า
L O L
ไม่แน่เหมือนกัน
พูด
โอ้ย
เออ
ไม่แน่เหมือนกัน เอาใหม่เลี้ยงใหม่
พู อ่ะอ่ะอ่ะ
เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
อ่ะ
คอนเสิร์ตณนนท์
อ่ะ
อะไรต่อ
ลาทไวไล
Last Twilight
อ่ะ
อะไรต่อ
เอากัน
ออฟกัน
ออฟกันแล้วอะไรต่อ
เตนิว
แล้วมันจะขาดคริสสิงห์ไม่ได้ยังไง แต่ผมมั่วฮะยังไม่มีฮะ ผมมั่วฮะยังไม่มีฮะ
ไม่เป็นไร มั่วก็ได้ นับหมด
แต่แค่อยากบอกว่าปีปีนี้เก็บตังค์กันไว้เยอะๆเก็บตังค์ไว้เยอะนะครับ
ขออีเวนต์ก่อนได้ไหม
อะไรนะครับ
ขออีเวนต์ก่อน
ซีรีส์ยังไม่มีเอาอีเวนต์แล้วเหรอฮะ
อ๋อเอาอีเวนต์ก่อน อีเวนต์ได้เงินไวกว่า
Coming soon
โอเค
อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติคริสสิงห์มีอีเวนต์แรก
ลาออกก็ลาออก
ทุกคนจะกลับมาไหม
ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน
ไม่เพราะบางทีอ่ะพีรยาแต่ว่าใช้ดิสหน้าเจมโฟสไปแล้วนะ ใช่
แต่ก็กลับมาหาไงคิดถึง
ไม่ไม่ผมแชร์กันอยู่แล้วไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสแชร์กันอยู่แล้ว
ใช่ อุ้ยเตรียมโค้ชแถวนี้มีคนสะดุ้งนี่หว่า
เราเล่นดีแล้วครับ เราอยู่ community เดียวกันก็แบ่งแบ่งกัน
อื
เกลียดความแบบ
ม
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
เคเค
ได้ใช่
บอกแล้วลางานไม่ได้ก็ลาออก
แล้วไม่ได้เรา อืม
น้องคริสเรื่องนี้มีแบบใส่ชุดแบบไทยอะไรอย่างงี้ปะ
อะไรนะจ๊ะ
เรื่องเนี้ยมีใส่ชุดแบบชุดไทยไหม
มี
นุ่งจูงกระเบน
มีแบบ
มีทาตัวดำด้วย
เฮ้ย
ทาไปชั่วโมงหนึ่ง
เหตุเพราะขาวเกินไป
ไม่ดำ คือเมื่อยอ่ะ ยกอยู่เงี้ย เอาเลยพี่ ทาเลย
หาชั่วโมงหนึ่งล้าง
ทาไปชั่วโมงหนึ่งเสร็จยังวะพี่ ไม่ดำเลยวะน้อง
ล้างตัวเท่าไหร่
ใช้อะไรทา
แล้วล้างตัวคือเขาบอกให้ใช้ oil ทา ตัวมันแผบทั้งวันเลยถูไม่ออกไม่ไม่หามันไม่ลื่นสักทีอ่ะมันมันแผบอะไรนะครับ
มันคืออะไรอ่ะ ไอ้ดำๆมันคืออะไร
คือเขาใช้รองพื้นกับแป้ง
โห
โอ
ซึ่งเขาจะใช้รองพื้นเยอะไม่ได้
้ เออยาดามาแล้ว
เอามาแล้ว
แล้
เนี่ยเอาน้องมาเมาส์ด้วย
ว อู้
คนสวย
น่ารักละสิ
น่ารัก
สวยละสิ
สวย
แพ้เธออ่ะ
ขยับขึ้นมาให้โดนไฟหน่อยลูกตกไฟ
แพ้
ใช่
อุ้ย
เธอพูดแบบนี้ไม่ได้นะหล่อบ้างเถอะชอบล้อ
ร้องไห้แล้ว
ชอบล้อว่าหน้าน่ารักหน้าสวย
อ๋อหรอหรอหรอ
รอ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 
ดูร่างทรงกันหรือเปล่า
ดู
ดูกี่รอบ
ฮะ
รอบเดียว
หลาย
ขออนุญาตกวนถังผี
อ๋อเหรอ ไม่แต่ว่ามีมียูยูเราก็ติดตามน้องยดาอยู่
เราไม่สู้
เพราะ
แต่น้อง
ใช่
ว่าเข้าไปอ่านในทวิตใช่ไหม
สวย
อ่ะ
อ๋อ
ถามถามเขาถามเขา
ถามถามถามเขาเขาถามเขา
คือเมื่อก่อนชอบทักแฟนคลับว่าเฮ้ย you ไปไหนมาไหนทำอะไรก็เลยเออ you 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 เรียกไปเลย you you ไม่มีเหตุผลเลยใช่เป็นคำที่แบบ abstract มากนะฮะไม่มีความหมายเลย
โยโย
อุ้ย
โยโย่
หมอนุ่นโยโย่เป็นไงบ้างฮะ
แรงอ่ะ หนูลูก แรงมาก
ใช่คือบางคนอ่ะอยู่มานานมากๆแล้วนะ เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้
เอ๊ะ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 
ผ่านไปเจ็ดแปดปีเป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้
โชคดีที่เป็นอย่างนี้มาตลอด
ย ใส่
จริงเนาะพี่หมอเนาะ
แซว แซวเล่นแซวเล่น
สายตาไม่ดีเปล่า
อ๋อเป็นไทรอยด์อ๋อ
น่าโดนเลย
โดนเลย
แปลกๆมันเป็นไทรอยด์กันหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้เป็นไทรอยด์ทุกคนเลยเนาะเอออยู่ๆก็ป่วยใช่ไหม
โดนเลย
อืม
หาเงินเก่งขึ้นไงต้องเปย์เมน
อ๋อใช่ คือเพิ่งบอกแฟนคลับไปว่าอยู่กันมาหกเจ็ดปี
เออ
บางคนใส่ชุดนักศึกษา เมื่อก่อนเสียตังค์ให้เมนทุกวันนี้เสียภาษีกันแล้วเนี่ยฮะใช่ไหมเสียภาษีกันแล้วยินดีด้วยนะฮะคุณมีการงานทำนะฮะอะไรนะ
อ่า ย่ายอมผม
เพราะว่าติดงอกกันเนาะ
ของมันมีไฮไลท์เปล่าเปล่ามันเป็นไฮไลท์
พี่เสียพี่เสียไม่เยอะเท่าผมหรอก
โอ
ผมงอกเยอะ
้
เออเออ อันนี้คือกบแล้วฮะ แล้วกบแบบ บางคนกบสองเดือนค่ะ เฮ้ยบูลลี่ฉันเหรอ
อ่า
บางคนกบสองเดือนครั้งผมกบอาทิตย์ละครั้งเลยงอกเยอะมากฮะ
เราจะขิงกันเรื่องนี้จริงๆเหรอ
ใช่เราเราขิงกันเรื่องอายุแล้วอะ
เออ
ได้ไปขอพรพญานาคกันไหมเมื่อกี้
ยัง
ไปขอพรให้หนังเรื่องนี้ด้วยนะ
อืมร้อยล้าน
แล้วแล้วก็ทุกคนก็กลับมาแก้บนกันเองนะ
อ่าพันล้านไปเลยพันล้านไปเลย
พันล้านเลยเหรอ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันถ่ายรูปถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหม
อ่าอาย
ขยับมาหน่อย
ได้ครับ
เออขยับมาให้มันกลางๆโอเค
น่ารักอุ้ยน่ารักขอ
ขอพัดลมหนึ่งแมตช์
อ๋อ
พัดลมพัดลม
เธอเธอคนอื่นเขาไม่เข้าใจหรอกนะ
เราเราอธิบายสิ
อธิบายดีกว่าเออน่ารักน่ารัก
เปลี่ยนท่ามันน้อง
ทำท่าเหมือนน้องนะเออเออทำตามน้องทำตามน้องเออ
หมายถึงน้องยาดา
น้องน่ารักทำแก้มส้มทำแก้มส้ม
โอเอ โอเอ
โอเอน่ารัก
อย่าอย่าเดี๋ยวเสียอาการขอร้องเลย
ใช่
ลองมาสองวิ
เออโอ้น่ารัก
มีพี่คริสเป็นของตัวเองหรือยัง
โอ้ย
เดี๋ยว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 ทำไมน้ำเสียงโอยมันดูเสียงต่ำมากเลยอะทำไมใช้คีย์ต่ำมากเลยเหมือนโอยรำคาญอย่างเงี้ยไม่เอาเราต้องรักกันไว้นะ
ฝากเลี้ยงพี่คิดด้วย
ค่ะ
ฝากดูแลด้วยนะคะ สามขวบเหรอ
ใช่
ดูสายตา ดีนะเรียนจบแล้ว
ให้โตแล้วสี่ขวบได้
มันจะกลับไปสามขวบแล้วแหละ
ไม่ไม่มีแล้ว
น่ารัก
ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
อืม
อะไรนะ
น้องแดง
สงสารว่ะ
เออน่ารัก
ครับ
อ๋อ
เฮ้ย อยู่ๆก็โดนบอกรัก
เอ้ย
มากครับ
เอ้ย
มากไม่มากฝากติดตามด้วยนะครับฝากอะไรนะครับอ๋อโอเคครับผม Happy Birthday ครับไทยนิวสี่ขวบแล้วนะครับ
พี่ก็ขออวยพรให้กับไทยนิวนะคะผลิตสารผลิตสื่อสร้างสรรค์
ครับผมก็ขอให้ทีมงานทุกคนของไทยนิวนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขครับขอบคุณครับ
อืม
ไปแล้ว
ไปกินพุทธัดกันก่อน อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ น้องไปฟูลทับก่อน
มีใครเอาชุดปุ๋ยมาไหม
มีมีน้องมีชุดคุยมีน้องมีชุดคุย
คุยเลยเหรอ ชุดคุย
แม่แม่มีชุดคุยคนหนึ่ง มีชุดคุยคนนึง แม่แม่มีชุดคุยคนหนึ่งชุดคุยคนหนึ่งมีน้องชุดคุยคนหนึ่ง
เธอ โดนัทมันไม่ไม่ไหลรวมเป็นอันเดียวกันแล้วเหรอ
มีคนห่วงกินมึงอะตาเขาห่วงเขาห่วงของเขาอ่ะ
แซวอ่ะ แซวอ่ะ
เราลดความอ้วนเราไม่ได้กินนานเหรอ
ก็กล่องเป็นอยู่อย่างนี้ มันไม่รวมเป็นอัน
โอเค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 
โอเค
ไม่มันจะแบบไปรวมกันเป็นแบบชิ้นเดียวไง
ใช่ไหมก็
ปั้นเป็นก้อน
อ่ะอ่ะ
กินทีเดียวไปเลยเนาะ
ใช่
ๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ อยู่ตรงกลางอ่ะ เอามันเห็นเหรอ
อืม
อ่ะนะหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าจ้า เปลี่ยนท่า
แก้มส้ม เอ้ยน่ารัก
หนึ่งสองสาม
เอ้
รูปครับ
ยวัน
โอเค
อืม
ดูดูหน้าแบบแน่นอน
ทำอะไรมาสวยขึ้นฮ่าไปเจอหมอมา
บ๊ายบาย
แม่ไปแล้ว ไปเก็บเลยไหม